สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะวันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆไปดูของยายแมวนะคะซึ่งมีปัญหาค่ะว่าแล้วเราก็จะไปดูและไปแก้ไขกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ก่อนนะคะไม่ใช่ต้นที่มีปัญหานะคะนี่จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่งามแล้วก็สวยค่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นที่มีปัญหากันเลยค่ะค่ะก็จะเป็นต้นนี้เลยนะคะปัญหาของยายแมวนะคะเพิ่งจะลงดินได้ไม่นานนะคะเขาก็เหมือนจะงามดีนะคะแต่เพื่อนๆเห็นไหมคะดูใบสิคะใบเขามีปัญหามากเลยนะคะเป็นโรคนะคะอาจจะเกิดที่ดินก็ได้นะคะเพื่อนๆดินอาจจะเป็นกรดหรือว่าดินเปรี้ยวดินมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นตัวช่วยของยายแมววันนี้ในการแก้ไขเหลืองแบบนี้นะคะ ก็ไม่ยากนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ค่ะจะเป็นปูนขาวโดโลไมต์นะคะเพื่อนๆตัวนี้สามารถแก้ปัญหาให้กับต้นพืชใบเหลืองได้นะคะก็คือจะเป็นตัวช่วยที่บำรุงแล้วก็ปรับสภาพดินนะคะให้มีความสมดุลแล้วก็มีแร่ธาตุสารอาหารเพื่อใบบำรุงต้นเราให้ กลับคืนสู่สภาพเดิมก็คือใบเขียวสวยเหมือนเดิมนะคะเราสามารถใช้ตัวนี้ช่วยในการบำรุงแล้วก็ปรับสภาพดินนะคะดินเขาอาจจะมีปัญหาก็ได้นะคะตัวนี้ก็จะป้องกันแมลงได้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็บำรุงไปในตัวนะคะก็ไม่ยากเพียงแค่เราซื้อโดโลไมต์มาสักกระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่งก็ไม่แพงมากนะคะก็จะโรยไปบริเวณรอบๆโคนต้นเลยนะคะเพื่อปรับสภาพดินให้สมดุลกันนะคะมีกรดมีด่างมีสารอาหารเราก็จะโรยไปแบบนี้นะคะเราจะหมั่นใส่ทุกๆสัปดาห์ก็ได้นะคะเพื่อปรับสภาพดินหลังจากที่เราบำรุงแล้วนะคะเขาก็จะแตกยอดแตกปีออกมาใหม่นะคะเราก็จะคอยสังเกตดูนะคะที่ยอดที่ปีเขาว่าสีของใบจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรเราก็จะคอยสังเกตได้ที่ใบที่แตกออกมาใหม่นะคะถ้าเขาปรับสมดุลหรือได้แร่ธาตุสารอาหารที่พอสมควรนะคะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเเหมือนปกติของใบพืชใบไม้ทั่วไปนะคะเพื่อนๆสังเกตได้ไม่ยากนะคะค่ะในการบำรุงหรือการดูแลต้นพืชต้นไม้นะคะเราสามารถแก้ไขและก็ บำรุงดูแลเขาให้กลับมาเป็นปกติและงามได้นะคะค่ะมันเป็นเรื่องไม่ยากนะคะถ้าเราดูแลเขาตลอดเวลาในการดูแลต้นพืชเกิดปัญหาปุ๊บเราก็สามารถแก้ไข อย่าปล่อยให้เยอะนะคะ เยอะแล้วจะแก้ไม่ได้ก็จะไม่รอดได้นะคะสำหรับต้นพืชของเรานะคะ เราก็จะคอยดูแลแล้วก็บำรุงเขาอยู่ประจำนะคะบำรุงกันทุกสัปดาห์เลยค่ะสำหรับต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะเขาก็จะงามให้เราให้ชื่นใจค่ะสำหรับต้นพืชต้นไม้นะคะค่ะสำหรับการบำรุงต้นพืชใบเหลืองแบบนี้นะคะทำไม่ยากนะคะก็สังเกตนะคะว่าเราให้ปุ๋ยให้อาหารเขาพอไหมถ้าไม่พอเขาก็ขาดสารอาหารเขาก็ใบเหลืองได้นะคะหลังจากที่เราปรับสภาพดินแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำปุ๋ยมาใส่นะคะก็ใช้แบบปลอดสารพิษก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอกหรือน้ำหมักขี้วัวนะคะนำมาใส่เพื่อบำรุงเขานะคะเพราะว่าปุ๋ยคอกหรือน้ำหมักขี้วัวนะคะสามารถช่วยให้ใบของต้นใบขมของเราเขียวได้นะคะค่ะไม่ยากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาอย่างยายแมวก็ทดลองนำไปใช้ที่บ้านได้นะคะ หรือถ้ามีปัญหาอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะสิ่งไหนมีประโยชน์ยายแมวก็จะนำมาแชร์ค่ะ